ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยงกันสักนิดหนึ่ง อดทนนั่งต่อ ทุกขเวทนาทางด้านร่างกายสักพักหนึ่ง ฟังไปด้วยโน้มสำเนียกไปด้วยลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆ สัก 2-3 เที่ยว กายของเราก็จะสบายขึ้นเยอะ ความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆที่เกิดจากใจเกิดจากขันธ์ห้าเขาก็จะหยุด สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเรามีความรู้สึกรับรู้อยู่ นี่แหละที่ท่านเรียกว่าสติรู้กาย ถ้าเวลาลมหายใจเข้าหายใจออกรู้ให้ต่อเนื่องรู้ให้เชื่อมโยง เขาเรียกว่าสัมปชัญญะมีความรู้ตัวทั่วพร้อมเราพยายามหัดสังเกตหัดวิเคราะห์ความรู้สึกพลั้งเผลอแล้วก็เริ่มขึ้นมาใหม่ความรู้สึกพลั้งเผลอแล้วก็เริ่มขึ้นมาใหม่ความเคยชินเก่าๆความคิดที่เกิดจากใจของเราความคิดที่เกิดจากขันธ์ห้า ซึ่งตัวนั้นเรายังไม่เจริญสติเข้าไปรู้เท่าทันเราก็ไปมั่นหมายเอาความคิดเก่าๆนั่นแหละคือความหลงความหลงของใจ นี่ถ้าไม่หลงก็ไม่เกิดไม่ปรุงไม่แต่ง ใจส่งไปภายนอกเป็นลักษณะอย่างนี้ความคิดผุดขึ้นมาใจเคลื่อนเข้าไปรวมจนเป็นสิ่งเดียวกัน ทำให้เกิดอัตตาตัวตนทำให้เกิดทิฏฐิเกิดมานะเกิดความทะเยอทะยานอยากเกิดกิเลสสารพัดอย่าง เราอาจจะมองเห็นในระดับของสมมุติว่าถูกต้องแต่ในหลักธรรมแล้วอย่างเลย แต่แค่การเกิดก็เป็นกิเลสที่ละเอียด การแยกรูปแยกนาม การสังเกตการวิเคราะห์ทำอย่างไรเราถึงจะแยกได้ ตรงนี้แหละวิธีการแนวทางพระพุทธองค์ท่านได้ค้นพบมานานคือการเจริญสติลงที่กายของเราให้ต่อเนื่องให้ได้เสียก่อน แล้วก็อบรมใจของเราบ่อยๆมันสร้างตบะบารมีให้มีให้เกิดขึ้นใจของเรามีความเกียจคร้านเราก็พยายามสร้างความขยันหมั่นเพียร ใจของเราไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อตัวเองเราก็พยายามแก้ไขให้มีความซื่อสัตย์สุจริตกับตัวของเราเองใจของเรามีความแข็งกร้าวแข็งกระด้างเราก็พยายามอบรมใจของเราให้อยู่ในความอ่อนน้อมให้อยู่ในความอ่อนน้อมถ่อมตนให้มีพรหมวิหารเยอะๆมองโลกในทางที่ดีคิดดีอยู่ตลอดเวลามองโลกในทางบวก เราก็พยายามหมั่นแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเราไม่ใช่ว่าไปปฏิบัติธรรมแล้วจะบรรลุเลยทีเดียว เราต้องพยายามขัดเกลากิเลสของเราให้เบาบางลงไปเรื่อยๆแล้วก็อบรมใจของเราไปเรื่อยๆการเจริญสติเป็นอย่างนี้นะการอบรมใจเป็นอย่างนี้นะใจที่ไม่มีกิเลสเป็นอย่างนี้ใจที่ไม่มีความเห็นแก่ตัวเป็นอย่างนี้ อยู่บ่อยๆอยู่เนืองๆสักวันหนึ่งจิตใจของเราก็ค่อยๆคลายไปเรื่อยๆคลายไปเรื่อยๆเราก็จะได้ทำความเข้าใจมองเห็นหนทางเดินไม่ใช่ว่าไปปฏิบัติธรรมหามรุ่งหามค่ำสติก็ไม่รู้จัก จากตัวใจก็คิดอยู่ตลอดเวลาก็ไม่รู้จักเราต้องพยายามลักษณะของสติที่ต่อเนื่องกันเป็นอย่างนี้การเชื่อมโยงเป็นอย่างนี้การควบคุมการอบรมเป็นอย่างนี้ใหม่ๆก็อาจจะพลั้งเผลอเราก็เริ่มขึ้นมาบ่อยๆใหม่ๆเราอาจจะไม่เข้าใจแม้แต่หลวงพ่อพูดอยู่นี่ไม่รู้ว่าพูดอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเพราะว่าเรายัง กำลังสติของเรามีไม่เพียงพอมีตั้งแต่ศรัทธา ความเสียสละอยากได้บุญอยากทำบุญอยากเข้าถึงธรรม แต่การทำความเข้าใจไม่รู้ต้นเหตุพระพุทธองค์ท่านชี้ลงที่เหตุ เหตุเกิดตรงไหนเราเข้าไปสังเกตเข้าไปวิเคราะห์เหตุทั้งทางด้านรูปธรรมทั้งทางด้านนามธรรม เหตุจากภายนอกมาทำให้ใจของเราเกิดหรือว่าเกิดจากภายใน เราจะดับยังไงเราจะแก้ไขยังไงวิธีการแนวทางทุกคนฝักใฝ่สนใจกันมาตั้งนานแต่การกระทำการลงมือที่ต่อเนื่องเชื่อมโยงตรงนี้แหละไม่ค่อยจะ เท่าทันกันเท่าไหร่ทำได้บ้างไม่ได้บ้าง ก็ยังดีนะดีกว่าไม่ได้ทำบุคคลใดที่มีความเพียรทั้งกลางวันทั้งกลางคืน จนรู้เท่าทันการเกิดการดับจนเห็นใจคลายออกจากขันธ์ห้านั่นแหละสัมมาทิฏฐิความรู้แจ้งเห็นจริงในอริยมรรคในข้อแรกในองค์8เลยในหนทางเดินเลยเราต้องรู้แจ้งเห็นจริงเสียก่อนแล้วค่อยเดินให้ถูกทางการ รู้แจ้งเห็นจริงการทำการงานชอบดำริชอบพูดจาชอบ จะไปในทางเส้นเดียวกันหมด เราก็ต้องพยายามอย่าไปปิดกั้นตัวเรามีโอกาสเปิดการเวลาเปิดสถานที่เปิด เราพยายามช่วยกันทั้งตัวเราทั้งคนรอบข้างทั้งหมู่คณะทั้งบริวารก็จะมีตั้งแต่ความสุขความเจริญขึ้นไปเรื่อยๆขอให้ทุกคนจงเจริญสติให้ต่อเนื่องกันทั้งนิดหนึ่ง ทำใจให้โล่งสมองให้โปร่งอยู่หลายคนก็เหมือนกับอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวขณะนี้ก็ให้รู้ว่าลมหายใจวิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจนกันนะ พากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสรรค์ต่อทำความเข้าใจแล้วก็แก้ไขตัวเราให้ได้ทุกอิริยาบถ